สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในช่วงของหลอนตามสั่ง อี พี พิเศษที่ Netflix Thailand กันอีกครั้งครับ อยู่กับผมครับ หนึ่ง หนึ่ง แอล ซี สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ เกี่ยวกับอาชีพหนึ่งครับ ที่มีบทบาทสำคัญอย่างมาก กับการไล่ดวงวิญญาณชั่วร้าย หรือการขับไล่สิ่งที่ไม่ดี ที่เข้ามาแอบแฝงร่างของมนุษย์เรา ใน อี พี นี้ ผมจะพาทุกคนนั้นไปรู้จักกับหมอผีที่ต่างประเทศกันครับ นั่นก็คือ เอ็กซอร์ซิสต์ ครับ หรือผู้ที่ทำพิธีไล่ผีของต่างประเทศนั่นเอง ซึ่งเคยมีเรื่องที่เคยโด่งดังในอดีต ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอเนี่ยถูกปีศาจสิงร่าง จนเธอนั้นเสียชีวิตไป นั่นก็คือเรื่องราวของ อันเนลิส มิเชล ครับ อันเนลิสเนี่ยเธอเกิดอาการสั่นอย่างรุนแรง พ่อและแม่ของเธอจึงตัดสินใจพาเธอนั้นไปรักษากับแพทย์สมัยใหม่ครับ ซึ่งผลการวินิจฉัยโรคเนี่ยบอกว่าเธอนั้นเป็นโรคลมบ้าหมูชนิดร้ายแรง เธอได้เข้ารับการรักษาครับ แต่อาการของเธอเนี่ยไม่ดีขึ้นเลย ด้วยความที่ครอบครัวของพวกเธอเนี่ยเป็นพวกที่เคร่งศาสนาอยู่แล้วครับ อันเนลิสเนี่ยเริ่มเชื่อว่าตนเองนั้นถูกภูตผีปีศาจร้ายเข้าสิงครับ เธอเนี่ยบอกกับใครๆว่าเธอนั้นเห็นใบหน้าของปีศาจร้ายอยู่รอบๆตัวเธอ และเธอยังได้ยินเสียงสาปแช่งของพวกมัน นอกจากนั้น เธอยังแสดงอาการแปลกๆอีกหลายอย่างเลยครับ